ครับเรากำลังออกเดินทางครับคุณเจอรี่ติวเตอร์เป็นคนขับรถนะครับ ผมตากล้องครับ นี่คือรอบๆหมู่บ้านข้างน้ำครับ ที่อดีตบ้านของติวเตอร์ครับ นี่เตอร์ว่าถึงไหนง่ายครับ ไปเลยไปเลย ฟังมัน ครับผสมน้ำอยู่ จะเจอยังไงเมื่อมัน เกือบตกครับเมื่อกี้ก็เกือบตก วัดนะครับนี่คือวัด มาถึงถนนหลัก นี่คือถนน สภาพของท้องถิ่นครับอุดมสมบูรณ์ครับ
ใครน่าแหละ
กำลังปรับถนนอยู่นะครับตอนนี้ ลืมเอากล้องลืมเอาไมค์มา ไม่ได้สักชาติมา แดดร้อนครับ แด
ร้อนร้อน
ดร้อนอย่างนี้ต้องฟังเพลงยามเย็นครับ
หินนครสลาบว่าไอ้มีนครสลาบเมเมคา ทองเสียงเรื่องอารามคือยามจา ในนครกลับจับเอา แดดร้อน ร้อน ยาม ไม่
ผมจะไม่พูดอะไรครับ นี่คือเขื่อนครับเขื่อนเล็ก
ฉันทำ อะไร นะก่อนแดดร้อนร้อน ฉัน จำไม่ได้แล้วนี่ จำห้องไม่ได้แล้วนี่
ความเร็วประมาณนี้ครับ ประมาณ 50ครับ50กิโล เบาๆเบาๆ โทรศัพท์เครื่องผิวหลายรอบ
ใครนะ
ไอ้คือ รถสวนรถสวน
โอ้ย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  ครับ
รถดักหน้าตัง เข้าบ้านปังก่อนครับ อยู่เหรอวะ
โอ้ย
มาแวะนิดหนึ่งนะครับ
ไอ้ฟัง
เนี่ยอยู่ปัด
ควายนักง่า
ก็เตอร์มานี่อ่ะ
มาตั้งนานละ ไม่ใช่เด็กเกเรนะที่ขับรถแว้นไปแว้นมานะฮะ
เด็กเกเรฮะ
บาใจเด็กเกเรบอกว่าบาใจเด็กเกเรไง อยู่ในเมืองไม่ขับนะไม่ขับนะฮะนอกเมืองขับเนาะ
โมดี
เอาแฮะ <coughs> ในเมืองรถนัก มาครับไอ้ร้านเอ็ม
ไอโดอยู่ฮะ
ก็ไปก่อนละ ชวนไปไหน
ไปใช่
ไปแล้ว
สักชั่วโมง2 ชั่วโมง
กูเลี้ยวอย่างไรวะรถผ่านไปสักที
แม่ ไปเล่นด้วยเตอร์ดอก
มาเรียนมาเลยครับ
ขอตัดคลิปก่อนครับ
นี่สลับกันถ่ายนะครับผมเป็นคนถ่ายอีกแล้วนะครับผม มันต้องถ่ายที่งอนเฮ้ยนะฮะ ตอนนี้จะไปร้านเกมเอ็มกันนะฮะผมไม่ได้เล่นเกมออนไลน์ใน คอมมา2 ปีแล้วเล่นแต่โทรศัพท์นะฮะ
เราเป็นสาวกโมบ้า เล่นแต่โมบาย เดี๋ยวพวกเราจะเล่นอะไรนะครับ
เล่น PB ครับ Point Blank ไม่งั้นก็League of Legends ก็ได้นะครับผม LOL นั่นเองนะฮะ อันนี้เป็นวัดวัดอะไรนะ
วัดศรีมุมเมือง ชะลออาคาร
วัดศรีมุงเมืองนะครับผม
เฮ้ยก่อสร้าง
มันต้องถ่ายอย่างนี้นะครับผม อันนี้ใช้กล้องโทรศัพท์นะฮะไม่ใช่ใช้กล้องนะฮะ ผมว่าถ้าเราถ่ายอย่างนี้มันสวยดีนะถ้าถ่ายเป็นแบบ กล้องนะฮะไม่ใช่ถ่ายแบบวิดีโอนะฮะ มันจะสวย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ระดับนี้แล้วระดับนี้แล้ว
โอเคครับพักกันแค่นี้ก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ <coughs> สวัสดีครับผม วันนี้มาเล่นเกมวงเล่า มาใช่วันนี้ครั้งนี้มาเล่นเกมวงเล่า นะ เล่นกันยังไงนะเป็นเอนะฮะ เห็นปะ
ฮ้อนหรือฮ้อน
เป็นเอ ช่างแม่งนะฮอน ลบเย็นละอ่ะ มาเริ่มเล่นเลยเนาะ เอาว่าก่อน
เดี๋ยวเรามีเกมให้ท่าน
ด้านล่าง
ดีลิงคิปชั่น
<laughs> ว่าก่อน น้อยออก ออก ที่หนึ่งที่หนึ่งพอยิงจบ
เปิดก่อนเลย
แพ้คนสุดท้าย
เขาเรียกว่าเปิดก่อนได้เปรียบ
อ่ะเอาไปกดดูเลย ครับ นั่งคุยอยู่ครับผม นั่งอู้อยู่ครับ
โอ้โหดื่มครึ่งแก้ว
น่าครึ่งแก้วจัดไป
พูดนะนี่
กดอีแล้วให้ดู ได้แต่ใด ไม่ได้อะ
เสียภาษี20 บาทเอาใหม่ครับอันนี้
เอาใหม่มาเกี่ยวมาเกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่กินเงินนะครับ โฆษณา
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 เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
แต่เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เรา
เล่นอีกหนึ่งตาครับ
เมื่อไหร่มันจะจบสักทีนี่
ใจเล่รอประเทศไทยหิมะตกกันน่ะ
เพียว3 วิครับ
หนึ่งนะกินเลยหนึ่ง
เดี๋ยว
อ่ะ หนึ่งสองสามกินนักๆหน่อยจะได้ไปละ
เงียบเงียบ
นะตาโตนะฮะ
หมดก่อนไปก่อน
ดื่มครึ่งแก้วโอ้ย
นี่ครับดื่มครึ่งแก้วครับ
ตาคอย หนึ่งแก้วเบาๆหมดยกซดเลย
หมดเลย ตาได
ไม่ต้องเติมรอบเดียว
พักหนึ่งตา
พักหนึ่งตา มีแค่เราสองคนเท่านั้น นั่งดูเพื่อนกินไปกิน <laughs>
นะออกเกมเลยละ
ดื่มครึ่งแก้ว
โถ มันช่างเงียบเหงาเนาะ เอ้ยไอ้ปังใส่เพลงดีเหรอใส่เพลงประกอบด้วยเหรอ
เอามาสิ ใส่เพลงประกอบ
ทุกคนหมดแก้ว
จน
อ่ะ มาหันหน้ากูก็ว่าอย่ามาหันละ
ทำไมเธอต้องยิ้มทุกในที่เดินสวนกัน
แล้วเจอกันใหม่ตอนกลางคืนนะครับ
ทำไมเธอต้องหวานทุกในที่เดินวาจา
บ่ไหวละไปละ เดี๋ยวไปแอวเพื่อน
ทำไมเธอต้องเป็นเวลาที่
สวัสดีครับ มาเจอกันแล้วนะครับถึงเขื่อนแล้วนะครับ เขื่อนแม่กวงเนาะ วิวยังสวยครับ รอบๆเป็นภูเขา ด้านล่างมีชาวแก๊งอยู่นะฮะ มันร้อนนะ แต่มันเย็นนะ
นี่เสื้อกันหนาวเนี่ย
มันอย่างสวยนะฮะ อันนี้เป็นที่เที่ยวอีกที่หนึ่งก็ดีนะฮะ ถึงเป็นแม้เป็นเขื่อนก็เถอะนะฮะ
เข้าไปตาย
วิวสวยนะฮะ นี่เป็นดอย นะฮะ เฮ้ย ถึงกับตาเต็มตาเต็มตา มนุษย์ป้า เฮ้ยมนุษย์ป้าทิ้งขยะ <laughs> มนุษย์ป้าทิ้งขยะไม่ดีไม่ดี ต้องเก็บเก็บฮะเก็บ
ไหนแต่ละคนดี
เก็บ คนดี
ปิดคลิปโป้ขว้างไปเลยอะ
เอ้ย อัดคลิปจะปุ๊บปล่อยนะไม่ใช่ไม่ใช่ เก็บไว้ก่อนเก็บ
ไม่ได้กับ
เออ
อันนี้ไม่ได้กับฝั่งนะของฝางอันนี้วาง
อันนี้แค่วางอ่ะแค่วาง
ไม่ทิ้งครับ
ไม่ได้ทิ้งเก็บมือกลับมามือเหนียวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาทำคนดี
นี่มันเกิดยังไงพี่ คนดีตลอดนะ
พอเนอะเดี๋ยวเสียงมายากลเนอะพอเสานี่เนอะ นี่พอเนอะ อ๋อ
อ๋อ ไอ้เหี้ย อันนี้คือการแสดงเฉยๆนะเดี๋ยวก็มาเก็บเนาะ เดี๋ยวมาเก็บแน่ฮะ <coughs> รับรองอันนี้มันก็เป็นป้ายชื่อนะฮะด้านล่างสีขาวๆนะ
นั่งเล่นอ่ะ
เป็นอย่างเดียวเนี่ย
เดี๋ยวฝากถังขยะไว้ก่อนฝากไว้ก่อนมือเหนียวเดี๋ยวฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมมาถ่ายนะครับถ้าไม่ถ่ายแสดงว่าผมขี้โกงฮะเดี๋ยวถ่ายไว้ก่อนฝากไว้ก่อนตรงนู้นนะฮะ ฝากไว้ก่อน
ใส่ไม้ไว้เตอ
มือเหนียวลืมใส่ไง เดี๋ยวเราคัดใส่ไมค์ก่อนนะ
อะไร
อ่ะกลับมาอีกรอบนะฮะ
มันจะมันครบเซตเลย
ไปใส่ไมค์มานะฮะน่าจะชัดกว่าเดิม
อีซี
ไมค์อันเล็กๆจิ๋วๆนะฮะ ท่านเห็นนะมันเหมือนอันนั้นอะ <coughs> อะไรวะ แอฟริกาต้นไม้แอฟริกานะด้านล่างเนี่ย ลาสเวนยา
เตอร์หันโคนเนาะหันโคนเนาะ
นะ
คนเหงาอ่ะแน่ๆกำโทรศัพท์อยู่อ่ะ
ไอ้เหี้ยโดนหลอกด่า
ได้ไหม
อ่ะดีไปตัวถ่ายไปตัวอ่ะ
ผมคนเฒ่า
โพสนะฮะ ไอ้บังคือเสียพุ่งไป <laughs> พุ่งเรื่องพุ่ง
เอาวิวด้วยเด้อแล้วคนนะ ตั้งหลัง ถ่ายด้วยเยอะๆคนมันต้อง
เดี๋ยวเราใส่ไม้เซลฟี่ก่อนนะ มันยาวนะฮะ มันยาวดี ขี้เกียจไม่ใส่ดีกว่านะ
ใครเหรอ
ถ่ายวิดีโอ <laughs> เอาเพลงตะเกียไอ้บังดีดไปตัวอ่ะ
เตอร์ไทยหูไหมเหรอ
เดี๋ยวคัดไว้ก่อนนะตอนนี้เรากำลังจะออกไปแล้วนะฮะ ถ่ายวิวอะไรเสร็จแล้วเนาะ ลาไปก่อนนะฮะเขื่อนแม่กวง อุดมธาดา ตอนนี้ตากล้องร้อน นะ โอเคฮะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปแล้วฮะ เจอกันนะฮะ เดี๋ยวน้ำเปิดอยู่เปล่าไม่รู้นะฮะ เจอกันฮะบ๊ายบาย มาถึงแล้วพระบาทตีนกนะฮะ
ไปเล่นบอลเหรอ
นี่จุดเล่นน้ำเขาปล่อยน้ำมานะฮะ
ไปเล่นบุญปะ
คันจุกกระปุ่มเลย เล่นนี้แหละใกล้บ้านเราดี
แล้วใช่ไอ้ไปเล่นหน้าบุญอ่ะ
ใกล้นี่ดี
ไปเล่นหน้าบุญ เล่นหน้าบุญดีกว่า
มันไก่นะ
ไก่เป็น
เล่นคนเดียวเล่นคนเดียว
ฮะ แล้วจะเอาโทรศัพท์เตอร์ไว้ไหนเนี่ย
มันมีที่ไปเอาขาตั้งมาตัว
อ๋อไม่ได้เอามา ก่อน
เอามาเตอร์เอาโทรศัพท์มา
ไปเอาขาตั้งมาแล้วฮะ นี่เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยนะฮะ ทางกางเกงนะ น้องอายนะฮะ นี่นะฮะว่ายน้ำมันไปนะฮะโอ้ย
เปิดรายการ สวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับนี่คือรายการเจลลี่ติวเตอร์ทีวี รายการที่ กวนประสาททุกท่านได้ทุกเวลา เป็นทีมงานขี้ข้าของเจลลี่ติวเตอร์ทีวี ที่ตัวอ้วนๆมีไขมันเยอะๆนั่นแหละครับ
ตามมาครับ วันนี้นะครับเราพากันมาเล่นน้ำนะครับ นี่นะครับ น้ำนี่ใสมากนะครับ อาจจะมีที่ซ่อนของ งู ปลาและปู
ขณะนี้เราอยู่ที่ เป็นป่าดิบชื้น มีแม่น้ำลำคลอง และมีเด็กโง่เง่าเต่าตุ่นอยู่มากมาย
เด็กโง่เง่าเต่าตุ่น
ขอเสียงพวกเด็กโง่เง่าเต่าตุนหน่อย ไหนที่วางมาหันมีเลย
ระวังข้างใน ตอนนี้
ฮะตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะฮะ
นะครับ
ไปลงไปก่อนคนแรกเดี๋ยวถ่ายคลิปแป๊บนึง
เสื้อเปิดอ่ะ
ฮะ
เปิดอ่ะ
เอาเปิดยังไง
เปิด
เราลงไปเลย
จุ่มน้ำไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวดิ
เปิด
เดี๋ยวดิ ใจเย็นๆเรามีอะไรค่อยคุยกันได้
มาแน่กำ ไปเลย 1 2
โอ้ยน้ำ มาลงมา ได้อยู่มันได้อยู่
เร็วๆลงมาเป็นเสื้อครับเร็ว
เล่นแหละเล่นแหละ
ๆได้เลย
มันหนาว
เดี๋ยวให้เอาลงมาตัวอ๋อ
เฮ้ยบัดดีไอ้ปัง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 
โอ้แหโอ้หมาไก่ตกน้ำเหรอ
เฮ้ย แม่เข้ากันลืมเอาโฟมาเลย
เฮ้ยเตอร์เอาเตอร์ลำมุก
เออ ไอ้เบี้ยว
ลงมาถึงเบอร์เตอร์ เดี๋ยวปรับสภาพก่อน
ไก่คอ
มา
ไปกัน
เร็ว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 หนาวอยู่เนี่ยเร็วเร็วเร็วขยายขยาย
ลงไปดิ
ไอ้เเป็นแป๊ะ
ลงเลย เลย
ผมจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะครับ
นั่นแหละโอ๊บลงนั่นแหละ
ถ่ายทำสารคดีแล้วกำลังจะตั้งกล้อง
อันนี้ชนเผาอันนี้แบกคิว
มาสวัสดีครับ ผมไม่ได้มาล่าสัตว์
เดี๋ยว